สนับสนุนข่าวช่วงที่หนึ่งโดย หลังคาเหล็กคุณภาพสูง บริษัทหาดใหญ่เมทัลชีทจำกัด รถยนต์โตโยต้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเป็นข่าวพุธกลางสัปดาห์ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าสายที่เคเบิลนี่ โอ้โห แทบไหม้
ค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านกังวลเรื่องของน้ำแต่ละจุดที่ตามคลองต่างๆ ที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่สบายใจได้เพราะว่าตอนนี้เราลงไปตรวจสอบทุกจุดนะคะ ปรากฏว่าธงเทศบาลยังเขียวอยู่
ใช่ค่ะ
ยังคงสามารถที่จะรองรับน้ำได้อยู่เพราะว่าน้ำยังคงอีกเยอะทีเดียวกว่าจะถึงตลิ่ง เพราะฉะนั้นก็ยังคงสบายใจได้ แต่ว่าต้องติดตามเรื่องของข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยก็แล้วกันค่ะ หลายคนเวลาพอฝนตกหนักๆแบบนี้คุณเหน่งก็มักจะนึกไปถึงอ่างเก็บน้ำที่สะเดาเอ๊ะน้ำน้ำสะเดาเยอะไหมเป็นยังไงบ้าง
อืม แต่ก็เป็นนะคะหลายคน ค่ะ
ทีมงานเราไปตรวจสอบค่ะ ก็ปรากฏว่าอ่างเก็บน้ำสะเดานี่เขาสามารถจะรองรับน้ำได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ตอนนี้ตกมาแล้ว สามสี่ วันติดต่อกันเพิ่งจะวัดได้อยู่ที่
ค่ะ
สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้น ก็สรุปว่าน้ำอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังคงสามารถรองรับน้ำได้อีกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าปลอดภัยอยู่นะคะและสามารถติดตามได้ค่ะสำหรับนะคะนี่สำหรับธงนั่นเองนะคะ
อ่าก็ยังปลอดภัยอยู่ ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเป็นนโยบายของทางเทศบาลนครหาดใหญ่นั่นเองค่ะ ก็สามารถติดตามด้วย
ค่ะ อย่างคุณเหน่งทราบมาว่าชอบท่องโลกอินเทอร์เน็ตตอนนี้ใน
ค่ะ
Facebook ต่างๆนี่
เยอะมากเลยค่ะ
มีเรื่องของหัวข้อน้ำท่วมแน่นอน
มากๆเลยค่ะ มีเกือบทุกคนเลยนะคะ ก็มักจะขึ้นกัน
เป็นกระแสฮิตอยู่
ใช่ค่ะ แต่ว่าในการติดตามข่าวสารค่ะคุณจิ๋ว
ค่ะ
แล้วก็ต้องเน้นในเรื่องของสื่อที่ถูกต้องด้วย
ค่ะ
ค่ะเน้นติด
เพราะ Facebook นี่ใครจะเข้าไปโพสต์จะอะไรยังไงก็ได้
ได้ทุกอย่าง
อย่างอย่างดิฉันจะบอกว่าอ่าน้ำท่วมแล้วอพยพด่วนดิฉันก็ก็สามารถจะขึ้นได้เพราะว่าใครก็ได้ไม่ได้มีการตรวจสอบแต่เพราะฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเข้าไปติดตามเรื่องของท่องโลกอินเทอร์เน็ตด้วยอ่านได้ฟังได้แต่อย่าว่าไปเชื่อมากจนเกินไปนะคะตอนนี้ทีมงานของเราจะให้คุณผู้ชมไปชมภาพของคลองรอหนึ่งนะคะที่ตอนประมาณบ่ายสองค่ะว่าปริมาณน้ำณเวลาบ่ายสองวันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะที่บริเวณคลองรอหนึ่งน้ำประมาณช่วงบ่ายสองนี่แหละค่ะบอกแล้วว่ายังคงห่างตลิ่งอยู่เยอะพอสมควรแล้วก็ยังคงสามารถที่จะรองรับน้ำได้ดีความห่างที่ประมาณ ห้าถึงหก เมตรนี่เลยค่ะคนยังสามารถจะลงไปทอดแหตกปลากันได้อยู่นะคะก็ก็ถือว่ายังทำให้หลายคนเห็นภาพแบบนี้ก็น่าจะสบายใจได้นะคะปริมาณน้ำแบบนี้และลักษณะของฝนที่ตกไม่ได้ตกชนิดที่ไม่ลืมหูลืมตานะคุณเน่ง
ค่ะ ค่ะ
มันยังมีการเว้นช่วงให้เราหายใจ บ้างสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะคะแต่ก็ต้องอืม
แต่ว่า หลายคนก็ตกใจนะคุณจิ๋วถ้าตกติดต่อกันในลักษณะประมาณสัก
ค่ะ
สามสี่ วันแบบนี้ กลัวคาดว่าจะเหมือนปีที่แล้วนะคะ
อ่ะ
แต่จริงๆก็ปลอดภัยอยู่
ก็ต้องติดตาม อืมค่ะถ้าหากว่าอีกสองวันข้างหน้าตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเอาไว้ก็จะอาจจะมีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นในภาคใต้ของเรารวมถึงคลื่นลมที่ยังแรงอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสี่ เมตรย้ำค่ะว่าภาพนี้ตอนประมาณบ่ายสองของวันนี้ตอนนี้ประมาณห้าโมงเศษๆอากาศสดๆก็ให้ชมว่าตอนบ่ายสองนี่ยังคงรับน้ำได้แบบสบายๆ ห้าถึงหก เมตรทีเดียวนะกว่าจะขึ้นถึงฝั่งนะคะก็เป็นเรื่องที่คนหาดใหญ่เองตอนนี้ต้องติดตามเรื่องของข่าวสารอย่างใกล้ชิดค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าไอ้ข่าวสารที่คุณได้รับมานี่มันจริงหรือว่าไม่จริงข่าวลือหรือว่าข่าวลวงข่าวหลอกโทรศัพท์มาสอบถามที่เราได้ตลอดเวลานะคะที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เป็นเบอร์ตรงที่สายข่าวฝ่ายข่าวของเราจะตอบคำถามคุณได้ชัดเจนเพราะว่าทีมงานของเรานี่ลงไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็เห็นกับตาว่าปริมาณน้ำนี่มันอยู่แค่ไหน
อืม
มันไม่ได้เป็นไปตามข่าวลือที่หลายคนกังวลใจว่าเอ๊ะมันจะท่วมหรือเปล่าอันนี้ก็เมื่อสักครู่ย้ำจากภาพย้ำชัดให้เห็นว่ายังคงสามารถจะรองรับน้ำได้อยู่นะคะส่วนในส่วนของเอ่อกรุงเทพเองตอนนี้หลายคนยังคงส่งใจไปช่วยเพราะว่าน้ำยังเยอะอยู่เยอะไม่พอคุณเน่งน้องน้ำเริ่มเน่าแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มส่งกลิ่นเหม็นละ
เชื้อโรคก็มากันเยอะเลยนะคุณจิ๋ว
จะ มาและจะไล่ให้ไปสักทีก็ไม่ยอมไปหลายคนบอกว่าถ้าแบบนี้คงจะแย่เพราะว่าหลายๆจุดเองตอนนี้น้ำเริ่มเน่าขยะก็ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ เยอะมากๆค่ะ
ขนาดเราหาดใหญ่นี่ยังเยอะขนาดนั้นกรุงเทพเมืองหลวงเมืองใหญ่จะเยอะขนาดไหนโอ้ไม่ต้องพูดถึงแล้วก็เรื่องของกองทัพแมลงวันเอ่ยขี้ฝุ่นเวลาที่เข้าไปล้างบ้านฝ้าเพดานต่างๆนี่อันนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยสำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะส่วนความช่วยเหลือค่ะทุกฝ่ายยังคงส่งกำลังใจไปช่วยกันอยู่อย่างเต็มที่ค่ะเอาละค่ะนั่นคือเรื่องของน้ำท่วมที่เรานำมาฝากกันในช่วงต้นของข่าวเป็นข่าวค่ะไปดูกันในเรื่องของการเมืองกันบ้างค่ะเรื่องของการเลือกตั้งที่เร็วๆนี้จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นค่ะไปที่กกต.สงขลาค่ะที่นั่นเขามีการรับสมัครคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะครบวาระในเร็วๆนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
นายโชคชัยผลวัฒนะค่ะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาค่ะเปิดเผยว่าด้วยประธานกรรมการสรรหาคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสงขลาได้ประกาศรับสมัครบุคคลเพื่อจะเข้ารับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะครบวาระในการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ค่ะได้แก่อบต.แคอำเภอจะนะเทศบาลตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่เทศบาลตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาและเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำซึ่งจะประกาศรับสมัครระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนจนถึง สอง ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นค่ะ สำหรับการยื่นใบสมัครผู้ประสงค์สมัครจะต้องยื่นใบสมัครตามตัวอย่างแบบพิมพ์ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดด้วยตัวเองต่อปลัดสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆพร้อมหลักฐานการยื่นใบสมัครประกอบด้วยบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรประจำตัวหรือหลักฐานทางราชการที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักพร้อมสำเนา สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านพร้อมสำเนา มีใบรับรองแพทย์ มีรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก หรือรูปถ่ายที่พิมพ์ชัดเจนเหมือนรูปถ่ายของตัวเองขนาดกว้าง ห้า เซนติเมตร ยาว เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร จำนวน สอง รูปสำหรับรายละเอียดอื่นๆนั้นเกี่ยวกับการสมัครสามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาศาลากลางจังหวัดสงขลาอาคารหลังเก่าชั้นสองค่ะถนนราชดำเนินตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาหรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง หก แปด หนึ่ง สี่ หรือว่า ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ ค่ะก็ใครที่สนใจก็ตรวจสอบคุณสมบัติของเราแล้วก็สามารถจะไปสมัครก็ได้สำหรับเรื่องของการรับสมัครกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งก็จะครบวาระในเร็วๆนี้ก็คือ ห้า มกราคมปีหน้านี่เองค่ะก็ใครที่สนใจสามารถจะสอบถามเพิ่มเติมไปได้ตามหมายเลขโทรศัพท์เมื่อสักครู่ที่บอกไว้ดังต่างดังข้างต้นเมื่อกี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ยังอยู่ที่หาดใหญ่กันอยู่นะคะ
ค่ะ
เกิดลมกระโชกแรงในพื้นที่หาดใหญ่ค่ะ ส่งผลเสาไฟฟ้าล้มการจราจรติดขัดค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการค่าเสร็จก่อนเย็นนี้ค่ะ
ค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าทีมงานเองเอ่อมีสายของ ทางด้านผอ.ดนัยวิทย์นะคะอยู่ในสายกับเราค่ะเป็นในส่วนของที่จะให้ข้อมูลในเรื่องของเอ่อน้ำในวันนี้ให้เราได้ทราบกันตอนนี้อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะในภาพรวมณเวลานี้ปริมาณน้ำสถานการณ์น้ำในหาดใหญ่ของเรานี่เป็นยังไงบ้างคะ
อืมภาพรวมตอนนี้ตัวหาดใหญ่ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับเรียนให้ให้ราษฎรทราบได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรก็ก็ดูสถานการณ์น้ำนะครับที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีผลกระทบกับหาดใหญ่ก็ก็น้ำในคลองอู่ตะเภากับน้ำในคลองหวะนะครับตอนนี้ก็น้ำในคลองอู่ตะเภาก็ก็ที่ไหลมาจากอำเภอสะเดาก็ดีไหลมาทางคลองหวะก็ดีที่จะลง
ค่ะ
เข้าประตูคลองรอหนึ่งกับประตูคลองอู่ตะเภานะครับตอนนี้ก็ปริมาณน้ำก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่ง
ค่ะ
เราสามารถรับน้ำได้เก้าร้อยสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ก็ยังยังยังไม่ถึงครึ่งนะครับสามารถระบายน้ำได้อีกเยอะประกอบกับตอนนี้
อืม
ฝนกระจายนะครับฝนตอนนี้ก็ทางณณขณะนี้นะครับทางอำเภอสะเดา จาก สถานีวัดน้ำนะครับประมาณสี่สิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็จะมีมากหน่อยก็ฝั่งนี้ครับมันสลับฝั่งตอนนี้มาฝั่งโซนงาช้างนะครับฝั่งของวาดคลองต่ำก็หกสิบกว่ามิลลิเมตรนะครับฝั่งนี้มากหน่อย ครับการบริหารจัดการก็ก็ก็จะสะดวกขึ้นนะครับในเมื่อฝนตกหนักไม่ไม่เท่ากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถควบคุมน้ำระบายได้เร็วขึ้นครับตอนนี้ก็ณเวลานี้ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะครับประชุมที่จังหวัดมาช่วงบ่ายเมื่อกี้ทางผอ.วันชัยก็บอกว่าฝนก็จะไม่หนักมากกว่าที่ผ่านมานะครับก็ไว้วางใจได้ครับท่านครับ
ค่ะ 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 อย่างเรื่องของการเปิดประตูระบายน้ำล่ะคะผอคะเรามีการจัดการยังไงมีเว้นระยะเวลาหรือว่าเปิดตลอดเวลาหรือว่าเป็นบางช่วงคะ
ตอนที่ผ่านมานะครับที่ที่ฝนตกหนักเมื่อเมื่อสองสามวันที่ตกที่นาหม่อมเยอะนะครับนาหม่อมตกร้อยกว่ามิลลิเมตรสองวันนะครับแล้วเมื่อวานก็หกสิบมิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นงานฝนที่มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบตอนนั้นช่วงนั้นในทางทางฝั่งตะวันออกทางทางฝั่งตะวันตกทางตรงงาช้างฝนไม่มากนะครับฝนไม่ไม่ค่อยตกช่วงนั้นตกน้อย
ค่ะ
ก็ได้พร่องน้ำลงคลองรอหนึ่งให้มากกว่านะครับตอนนี้ก็ทำให้น้ำในคลองอุตภเปาช่วงช่วงช่วงนั้นจนถึงวันนี้นะครับต่ำต่ำอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะครับเพราะน้ำในคลองหวาเลยลงมาได้เยอะนะครับก็ในคลองหวาก็แทนที่จะน้ำท่วมขังก็น้อยลงนะครับลง ลงมาในคลองรอหนึ่งตอนนี้ เราสถานการณ์อยู่ระดับนี้นะครับตอนนี้เราเราเปิดบานทั้งทั้งคลองอุตภเปาทั้งทั้งคลองรอหนึ่งนะครับเนื่องจาก
ค่ะ
น้ำมาน้ำกระจายมานะครับมาฝั่งนู้นบ้างบ้างฝั่งนี้บ้างมากครับเป็นโอกาสดีของเราที่จะระบายน้ำได้เลยนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าการระบายน้ำนี่ยังคงระบายได้ดีอยู่นะคะผอคะถ้าเปรียบเทียบระดับน้ำปริมาณน้ำปีนี้ช่วงเวลาเดียวกันนี่แตกต่างกันเยอะไหมคะ
ถ้าเกิดช่วงช่วงนี้กับปีที่แล้วนะครับช่วงวันเดียวกันนะครับวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองกับปีที่ผ่านมาปริมาณน้ำใกล้เคียงกันเพราะมันเราเรามาผ่านฝนหนักเมื่อวันที่หนึ่งใช่ไหมครับปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งพฤศจิกาพอหลังจากหนึ่งพฤศจิกามาน้ำท่วมท่วมหนักเสร็จแล้วก็พอเลยมาช่วงช่วงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็ฝนเท่าเท่าปีที่แล้วครับฝนเป็นฝนตามฤดูฝนปกติเท่าเท่าปีห้าสาม นะครับปีห้าสามช่วงนั้นที่ที่มันหนักเพราะว่ามรสุมมันเข้าช่วงช่วงต้นเดือนนะครับวันหนึ่งพฤศจิกา
ใช่ค่ะ
นะครับปีนี้ก็ฝนเท่ากับหน้าฝนปกตินะครับเหมือนกับปีห้าสามช่วงนี้ช่วงยี่สิบยี่สิบเอ็ดเราที่ที่ที่น้ำมาแล้วก็ผ่านไปนะครับ
ค่ะ แต่ว่าการระบายน้ำของเราก็ยังย้ำว่ายังสามารถจะบริหารจัดการได้ดีอยู่ ใครที่ติดตามดูในเรื่องของปริมาณน้ำสถานการณ์น้ำวันนี้ก็น่าจะสบายใจมากขึ้นใช่ไหมคะผอคะ
ฮะก็ต้นน้ำก็อย่างที่ทราบนะครับตอนนี้น้ำเรามีอยู่นิดเดียวนะครับจากเราพร่องน้ำ
ค่ะ
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับฝนตกด้านบนไม่มากนะครับก็
ค่ะ อืม
ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าว่าปีนี้อ่างสะเดาไม่ไม่มีปัญหาเลยเลยนะครับน้ำตกมาเหนืออ่างอีกเท่าไหร่ก็ยังรับได้อีกมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
ก็หลายคนฟังแบบนี้น่าจะสบายใจเพราะว่ายืนยันจากเสียงผอเองเลยว่าสะเดาเองยังคงสามารถรับน้ำได้อย่างอีกปริมาณค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแล้วบริหารจัดการน้ำได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอน
ครับ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณผอ.ดนัยวิทย์นะคะยังไงถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะตรวจสอบไปที่ผอ.อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ขอบคุณครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะผอ.
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณผอ.ดนัยวิทย์ค่ะซึ่งท่านก็ให้ข้อมูลในเรื่องของกรมชลประทานเรื่องของการบริหารจัดการน้ำคุณเอง
ค่ะ
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สบายใจขึ้นนะคะคุณจิ๋ว
สบายใจขึ้นว่ายังสามารถรองรับน้ำได้เยอะอ่างสะเดาเขื่อนเก็บน้ำสะเดานี่ยังคงมีปริมาณน้ำที่เล็กน้อยเท่านั้น
ค่ะ อืม
นะคะก็
หลายคนก็หวั่นวิตกไปเหมือนกันนะคะ
เรื่องหวั่นวิตกเป็นน่าจะให้เป็นในเรื่องของการที่จะตั้งรับแต่ไม่ใช่วิตกกังวลจนเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ